อุ้ย โอ้
วันนี้เรามาที่วัดพระแก้วนะคะ แล้วก็เป็นวันดีมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ แพนไปบนท้องฟ้าค่ะ เห็นไหม คือพระอาทิตย์ทรงกลดนะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาบวงสรวงไหว้พระแก้วมรกตด้วยนะคะ ซึ่งดีมากเอ้ยดีใจมากเลยค่ะ จ๋า บ๊ายบายมีเด็กน้อยมาจากโรงเรียนวัดสำโรงใช่ไหม
สมุทรปราการ เออ
ที่สมุทรปราการด้วยนะคะตะกี้ถ่ายรูปกับเด็กๆเยอะแยะเลย
กลมกลืนสุดๆ
แล้วที่สำคัญคือนักท่องเที่ยวมาเที่ยววัดพระแก้วเราเยอะมาก ชาวต่างชาติเต็มเลยค่ะ สวยและแพนให้เห็นความงามของวัด <laughs>
<laughs>